เรื่องที่ผมเตรียมมาในวันนี้นะครับมันเป็นคำถามที่อาจจะดู basic มากๆนะครับแล้วก็อาจจะใครหลายคนอาจจะมองข้ามมันก็ได้นะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยรูปแบบการอยู่อาศัย Condominium เนี่ยกับการอยู่อาศัยแบบบ้านเดี่ยวหรือทาวน์เฮาส์หรือทาวน์ Home แนวราบแล้วกันเรียกว่าแนวราบกับแนวสูงเลยกันนะครับก็คือถ้าเป็นแนวสูงเนี่ยก็เป็น Condominium ถูกไหมครับกับที่อยู่อาศัยที่เป็นแนวราบที่เป็นบ้านเดี่ยวหรือทาวน์ Home เนี่ย จริงๆแล้วแบบไหนอ่ะมันตอบโจทย์มากกว่ากันแบบไหนมันดีกว่ากันแบบไหนมันน่าสนใจกว่ากันแล้วความดีความเด่นของมันคืออะไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่าข้อแรกคือถ้าคุณเป็น RealDemand เนี่ยแล้วคุณอยากได้แบบไหนเนี่ยมันสิทธิ์ของคุณอยู่แล้วมันอยู่ความตอบโจทย์ของคุณอยู่แล้วนะครับแต่ในมุมของผมอ่ะสำหรับคนที่เคยทำตลาดมาไม่ว่าจะเป็นตลาด Condominium หรือตลาดแนวราบมาก่อนเนี่ยถามผมนะความสนุกของการทำตลาดเนี่ยมันต่างกันตรงที่อะไรรู้ป่ะตรงที่ในรูปแบบการอยู่อาศัยแนวราบกับแนวสูงเนี่ยการทำตลาดเนี่ยมันต่างกันตรงที่ว่าฝั่งของแนวราบเนี่ยส่วนใหญ่จะโฟกัสไปที่เรื่องของการอยู่อาศัยเองแต่เพียงอย่างเดียวเป็นหลักนะครับดังนั้นรูปแบบการตัดสินใจส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นหนักไปที่กลุ่ม RealDemand และกลุ่ม RealDemand ที่ยอมรับทำเลเหล่านั้นเนี่ยหรือโครงการเหล่านั้นในทำเลที่อาจจะเฉพาะมากๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนในบริบทในทำเลตรงนั้นแปลว่ารูปแบบการทำตลาดเนี่ยก็จะโฟกัสไปที่ local media ที่จับกลุ่มคนบริเวณตรงนั้นนะครับ เป็นหลักการตัดสินใจซื้อก็จะโฟกัสไปที่ RealDemand การยอมรับทำเลการคุ้นชินกับทำเลแต่ฝั่ง Condominium เนี่ยรูปแบบของการซื้อมันจะแตกต่างกันรูปแบบความสนุกหรือความเข้าใจหรือมิติของคนที่จะเข้ามามันแตกต่างกันเพราะถ้าเป็น Condominium ที่เป็นแนวสูงเนี่ยจะมีทั้ง RealDemand ที่อยู่ อยากดูฟังดีนะ RealDemand ที่อยู่แบบไหนอยู่แค่เรียนหนังสืออยู่แค่ทำงานหรืออยู่ทุกวันหรืออยู่เป็นบ้านหลักหรืออยู่แค่ครั้งคราวจันทร์ถึงศุกร์และเสาร์อาทิตย์กลับบ้านนี่แค่อยู่นะในมุมของการลงทุนไปอีก Speculator หวัง cap gain หรือจะเป็น Invest ถ้าซื้อ Speculator ซื้อเข้าตอนตลาด Pre-sale แล้วขายกลุ่มคนที่มาซื้อคุณก็ต้องไปนั่งดูโฟกัสอีกว่า RealDemand กลุ่มไหนน่าสนใจกว่ากัน RealDemand กลุ่มไหนจะมีกำลังจ่ายมากกว่ากันหรือจะเป็นกลุ่ม Invest ปล่อยเช่ามองหา cap gain ในอนาคตบางคนวางแผนเกษียณตัวเองโดยการซื้อ Condominium เพื่อการปล่อยเช่าก็มีเยอะแยะไปถูกไหมดังนั้นรูปแบบของการทำตลาดของกลุ่มที่เป็น Condominium จะมีความซับซ้อนมีความสนุกที่รายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะครับซึ่งมันสนุกกว่าเยอะนะครับอันนี้ในมุมของ Developer ในมุมของการทำตลาดในมุมของ RealDemand เอง พฤติกรรมการอยู่อาศัยของคนเนี่ยมันมีความหลากหลายมากมายนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยสมมุติถ้าเราอยู่อาศัยแบบครอบครัวเนี่ยอันนี้ผมคิดเผื่อเลยมองหลายๆมิติให้ฟังนะในมุมการอยู่อาศัยแบบครอบครัวบางครั้งแล้วในมุมของ RealDemand ไทยที่มองการอยู่อาศัยแบบครอบครัวการอยู่อาศัยแบบครอบครัวการอยู่อาศัยแบบบ้านแนวราบเนี่ยยังไงก็ดูได้จะตอบโจทย์การอยู่อาศัยแบบคอนโดอันนี้เท่าที่เราเข้าใจในภาพกว้างๆนะครับเพราะอะไรพอเวลาคุณอยู่อาศัยแบบครอบครัวเนี่ยคุณก็จะมองเรื่องการเติบโตของครอบครัวที่มีลูกมีบุตรหลานอะไรมากขึ้นถูกไหมครับส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นเนี่ยเราจะเห็นว่า เมื่อคุณสองอันนี้ผมเอาพฤติกรรม RealDemand จริงมาเล่าให้ฟังเลยนะ เมื่อคุณสองคนคบกันทำงานอยู่ในเมือง คุณก็จะมองว่าการอยู่อาศัยคอนโดมันเพียงพอ แต่พอวันหนึ่งแล้ว Condominium คุณเริ่มมองแผนการแต่งงานมีครอบครัวมีลูกมากขึ้น คุณเริ่มรู้สึก Condominium ที่คุณเคยอยู่ห้อง one bedroom นั้นน่ะเริ่มไม่พอ คุณก็จะเริ่มมองหาว่าฉันจะซื้อ two bed ดีไหมหรือจริง ๆ แล้วฉันควรจะขยับไปอยู่แนวราบ อ่ะพอที่มีการวัดใจกันแล้วระหว่างจะแนวราบหรือคอนโดดี สุดท้ายแล้วถ้าคุณตัดสินใจเลือกจะไปคอนโดฟังดีนะคุณตัดสินใจเลือกคอนโดเพราะคุณไปอยู่อาศัยแบบคอนโดปุ๊บ คุณเลี้ยงลูกไปลูกเริ่มโตเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยลูกเริ่มไปเรียนเองได้แล้วเริ่มใช้ชีวิตเองได้แล้วเริ่มรู้สึกว่าต้องการที่อยู่อาศัยใหม่ในเมืองคุณก็จะวนกลับมานะครับเพราะสุดท้ายแล้ว Condominium ทำหน้าที่แบบหนึ่งนะครับนอกจากการอยู่อาศัยนอกจากการลงทุนที่เราพูดไป Condominium ยังอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเดินทางอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเชื่อมต่อในการใช้ชีวิตในประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเรียนหนังสือการเที่ยวช้อปปิ้งต่างๆอะไรของคุณกิจกรรมต่างๆที่อยู่ในเมืองตราบใดที่คุณยังต้องใช้ชีวิตในเมือง Condominium ก็จะมีประโยชน์ในมุมนั้น แต่ทางกลับกันถ้าเกิดคุณทำงานแบบผม คุณใช้ชีวิตแบบผมนะครับเช่น คุณทำงานโดยที่ไม่ต้องเข้าเมืองตลอดเวลา คุณทำงานโดยต้องการพื้นที่ space ในการทำห้องสตูดิโอของตัวเอง ยังไงแนวราบก็ตอบโจทย์ ดังนั้นถ้าถามผมว่ามันไม่มีหรอกครับว่าแบบไหนดีที่สุดแบบไหนดีกว่ากันนะครับ อย่าให้พยายามต้องแยกออกมาเลยว่าแนวราบหรือคอนโดแบบไหนดีกว่ากัน เพราะสุดท้ายแล้วพฤติกรรมการอยู่อาศัยของคนมันก็คือ RealDemand RealDemand มีวัตถุประสงค์ในการซื้อที่แตกต่างกัน มีรูปแบบความต้องการการอยู่อาศัยที่แตกต่างกัน ดังนั้นถ้าคุณชอบคอนโดไปให้สุดในคอนโด ถ้าคุณชอบแนวราบไปให้สุดในแนวราบนะครับ อย่าพยายามที่จะบอกว่าทุกคนต้องคิดเหมือนคุณ หรือใครต้องคิดเหมือนใครนะครับ ผมว่าผมไม่คิดแบบนั้น ไม่งั้นผมเป็นคนที่เลือกอยู่คอนโดเอ้ยผมเป็นคนเลือกที่อยู่บ้านเดี่ยว แล้วผม มาทำเพจคอนโดทำไม ถูกป่ะ ถูกป่ะ ถ้าผมมองว่าบ้านเดี่ยวดีกว่า แล้วผมจะมานั่งพูดให้คุณฟังทำไมว่า Condominium มันดียังไงนู่นนี่ยังไง คุณก็ไม่ต้องเชื่อผม ถูกป่ะ เพราะว่าสุดท้ายผม อ้าว พี่โวบอกคอนโดดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พี่โวก็อยู่บ้าน แปลกป่ะ ถูกป่ะ จริงๆแล้วมันไม่ ผมว่า มันไม่มีอะไรตายตัว ไม่มีอะไรสูตรสำเร็จ ไม่มีอะไรบอกคุณได้หรอกว่าสิ่งที่คุณเลือกมันถูกหรือมันผิด เพราะมันคือตัวคุณ ดังนั้นการตัดสินใจของคุณเนี่ย ถ้าวันหนึ่งมีใครมาบอกคุณว่า เฮ้ยทำไมอยู่คอนโดอ่ะ ไม่ซื้อบ้านอ่ะ นู่นนี่นั่น เรื่องของฉัน นะครับ เรื่องของฉัน ก็ฉันมีความสุขแบบนี้ ฉันเลือกอยู่แบบนี้ ฉันมีความสุขแล้ว พอแล้ว แต่ถ้ากับการ ถ้าวันหนึ่งคุณอยู่คอนโด เอ้ย คุณอยู่บ้าน แล้วมีคนบอกว่าทำไมเลือกอยู่บ้านไม่อยู่คอนโด ก็ฉันก็มีความสุขของฉันแบบนี้ ฉัน happy ของฉันแบบนี้ เรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ย มันเป็นเรื่องปัจเจก เป็นเรื่องบุคคล เป็นเรื่อง RealDemand ของแต่ละบุคคล ดังนั้นสิทธิ์ของใครก็เลือกเอา แต่ Condominium เนี่ย ในมุมของปัจจุบันเนี่ย กลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนโสดมากขึ้น ใช้ชีวิตโสดมากขึ้น Condominium ดูตอบโจทย์กว่าการอยู่อาศัยแบบบ้านนะ ไหมฮะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีครอบครัว คอนโดมันมักจะไม่พอ มันจะไม่ตอบ แล้วคุณจะเริ่มขยับออกไป ขยับออกไป หรือวันนึงคุณจะเกษียณ คุณรู้สึกว่าไม่ต้องเป็นต้องใช้ชีวิตอยู่ในเมืองตลอดเวลา คุณก็ขยับออกมา มันแค่นั้นเอง ที่อยู่อาศัยมันเลยไปต้องบอก อาจจะต้องมองเรื่องของการเปลี่ยนมือ การเรื่องของการแบบ ปล่อยง่ายขึ้นอะไรเงี้ยคอนโดก็จะตอบโจทย์มากกว่าประมาณนี้เองนะประมาณนี้เองสุดท้ายมันหาคำตอบไม่ได้นะครับเต็มที่ก็แค่ได้แจกแจงให้ฟังเฉยๆว่า ไม่ว่าจะเป็น Condominium หรือที่อยู่อาศัยแนวราบ มันมีวัตถุประสงค์ในการใช้งานของมันมันมีจริตในการตอบโจทย์ของมันอยู่ที่ว่าคุณอยากได้จริต แบบไหนคุณอยากอยู่อาศัยแบบไหนก็แค่นั้นเองนะครับไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะนะฮะ